วันนี้ขอนำเสนอน่องไก่อบซีอิ๊ว ใช้น่องไก่สด เอามาผ่าครึ่ง เอามาหมักด้วยกระเทียมเหล้าจีนเกลือ หมักไว้สิบนาทีนะ เอาน่องไก่ลงมาทอดให้สุกทั้งสองด้าน ซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยน้ำผึ้งตามด้วยน้ำเปล่าคนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาน้ำซอสราดตรงน่องไก่ได้เลยนะ ปิดฝารอให้จนน้ำเหนียวข้น น่องไก่อบซีอิ๊วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหาร วันนี้ขอนำเสนอ ปลาน้ำแดงพริกสด ตั้งกระทะใส่น้ำมันโรยเกลือจากนั้นเอาปลาไปทอดได้เลยนะ ทอดให้ปลาเหลืองทั้งสองด้าน ปลาเหลืองได้ที่ใส่พริกกระเทียมผัดให้จนหอม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล ซอสน้ำมันหอย พริกไทย เบียร์เล็กน้อย ตามด้วยน้ำเปล่า โรยต้นหอมเล็กน้อย ปลาน้ำแดงพริกสด พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตาม วันนี้ขอนำเสนอ หมูสามชั้นเบียร์อบหม้อไฟ เอาหมูสามชั้นลงไปทอดให้พอเหลือง ผัดน้ำมันจนเป็นสีคาราเมล เติมน้ำร้อนลงไปหนึ่งถ้วย ใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยนะ ตามด้วยใบกะวานอบเชยป่วยกับพริกแห้งต้นหอมลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยน้ำตาล เบียร์หนึ่งกระป๋องน้ำเล็กน้อย ปิดฝาไว้ ทอดไข่นกกระทาให้พอเหลืองจากนั้นใส่หม้อไฟได้เลยนะ ตามด้วยพริกทอด ปิดฝาตุ๋นสี่สิบนาทีจ้า หมูสามชั้นเบียร์อบหม้อไฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ